ตรวจสอบองค์ประชุมแล้วทั้งหมด 349 คน ไม่ครบองค์ประชุมครับ ขอปิดการประชุมครับ
ทันทีที่ชวน หลีกภัยประกาศยุบสภา เอ้ย ไม่ใช่ ประกาศปิดประชุม หลายๆคนคงสงสัยว่าทำไมสสไม่เข้าร่วมประชุมรัฐสภา ทั้งที่เป็นกฎหมายที่ใช้สำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้า เอางั้นมาลองดูเหตุผลของเขาหน่อยว่าทำไม เริ่มจากครม.เสนอร่างกฎหมายเลือกตั้งสูตรหาร100 พรรคใหญ่ทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลหนุนกันเต็มที่ แต่พอเข้าพิจารณาวาระสองเหมือนมีใบสั่งให้กลับไปใช้สูตรหาร500อีกครั้ง ทั้งที่ผ่านความเห็นชอบจากกรรมาธิการมาแล้ว ใช้เวลาพิจารณาก็นาน จ่ายเบี้ยประชุมจากเงินงบประมาณไปก็มาก
ไม่ต้องเร่งรีบหรือไม่ต้องถ่วงเวลาอะไรนะครับขออนุญาตให้ใช้ดุลพินิจในเวลาที่พอสมควรครับผมเมื่อไม่ครบก็ต้องไม่ครบครับ ไม่ครบตอนนี้ก็อาจจะไม่ครบตอนหลังอันนี้ก็แล้วแต่ถือว่าถ้าครบ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมเคารพดุลพินิจของทุกฝ่าย <coughs> ก็ขอพวกเรา ใจเย็นนะครับรอสักนิดเดียวไหนๆเราใช้เวลาวันนี้เพื่อทำให้มันครบถ้วนสมบูรณ์ วันที่180ทำให้ครบถ้วนครับ
เมื่อออกอาการกลับไปกลับมาสู้ด้วยมือในสภาไม่ได้ ก็สู้กันด้วยเทคนิคกฎหมายเรื่ององค์ประชุม พอโหวตทีละมาตราสภาก็เลยล่ม
ผมคิดว่า ทุกท่านที่มานั่งที่นี่นะครับ มีความรับผิดชอบสูงมาก แล้วก็มาทำหน้าที่ของตัวเอง ส่วนท่านที่ไม่มาก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะ แต่ว่าเรา เป็นสมาชิก รัฐสภานี่ ประชาชนเขาก็กำลังจับตามองอยู่ว่าใครทำหน้าที่หรือไม่ทำหน้าที่
ผมได้ <coughs> ขอร้องไปแล้วนะครับ อย่าไปตำหนิวิจารณ์นะฮะ อย่าไปตำหนิวิจารณ์สำหรับ องค์ประชุมในครั้งนี้ เรารู้กันว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องความขี้เกียจ หรือเจตนา อย่างที่เราเห็นในบางครั้งแต่เป็นเรื่องความเห็นทางกฎหมาย ที่ต้องให้เกียรติกันแล้วก็อย่าไปวิจารณ์ครับอย่าไปวิจารณ์ ว่าใครมาไม่มาไม่เป็นไรครับเราทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ ให้เวลาสักเล็กน้อยนะครับให้เวลาเล็กน้อย อย่าให้เขาตำหนิได้ว่าเราฉวยโอกาส ทันทีทันใดรีบปิดเพื่อให้มันจบเราให้จบด้วยความสวยงามแล้วก็จบ ด้วยความชอบธรรมถูกต้องทุกฝ่ายครับ
ทีนี้เรามาดูสูตรหาร100สูตรหาร500ว่าต่างกันอย่างไร สมมุติว่าคะแนนของทุกพรรคการเมืองรวมกันแล้วได้1ล้านคะแนนถ้าหาร500มีเพียงแค่ 2,000 คะแนนก็จะได้สสแล้วนี่มันเลือกสสหรืออบต.กันแน่ แต่ถ้าหาร100ต้องมีอย่างน้อย 10,000 คะแนนจึงจะได้สส คิดดูก็แล้วกันว่าแบบไหนสมเหตุสมผลในทางการเมืองมากกว่ากัน
แนวทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราแสดงเจตนารมณ์มาชัดเจนอยู่แล้วว่า เราไม่สนับสนุนกฎหมายฉบับหาร 500 การไม่เป็นองค์ประชุมหรือการ walk out หรือการไม่ร่วมสังกรรมนี่ถือเป็นมาตรการสุดท้ายนะครับที่เรามีอยู่ในนามของฝ่ายค้านเราก็ประกาศอย่างนี้ชัดเจนครับ